สวัสดีสุภาพบุรุษ
สวัสดี
มันน่าจะแม่มดเนี่ยเพราะว่ามาจาก
ฉันมาตามหาชายที่อ้างตัวว่าเป็นผบ
คุณอเล็กเหรอ
ที่ ไม่ค่อยมีผม หัวกลมๆพอจะรู้จักหรือเปล่า
เขาอยู่ที่เซนต์เดนิสน่ะ
คนที่เซนต์ก็บอกว่าอยู่ที่นี่คนที่นี่ก็บอกว่าอยู่ที่เซนต์มันหมายความว่าอย่างไงหลบหน้าหลบตาฉันหรือไง
อ้าว แต่ก็เพิ่งมาจากเซนต์เมื่อกี้เนี่ย
ใช่ เพราะเราเพิ่งมาจากเซนต์เดนิส
โอ้ย แล้วที่นี่มีชายที่ชื่อว่าอาลีมูฮัมเหม็ดหรือเปล่า
อาลีเขาประจำการอยู่ที่อันเนตเบิร์ก
ใช่
โอ้ยจะหาเจอหรือเปล่านะวันนี้ ฉันมาทวงสัญญาคืน
โอ้ ทวงกับใครหรอ
พูดกับทุกคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ รับปากอะไรฉันไว้
เอ้ย แต่ไม่ได้รู้เรื่องต้องไปถามกับหัวหน้าเลยนะคุณอเล็ก
โทรศัพท์ไปสิจะให้ฉันเดินทางไปหลายๆรอบฉันเหนื่อยนะ มีโทรศัพท์ไม่ใช่หรือไง
เอ้ยไปโทรให้เขาหน่อยนะเฟมัสโทรเป็นหรือเปล่า
อ่าได้ได้ได้
เฟมัส
ว่านี่แต่แพนเทล่าใช่ไหมเนี่ย
ใช่เปโตรา
โอ้
ในนามบุตรแห่งป่าจากโกโรจานนำมาเองมาทวงสัญญาคนหัวโล้น
ไม่เจอตั้งนาน อืมแสดงว่ามีพันธสัญญากับ คุณอเล็กสินะ
ใช้คำว่าคุณกับคนที่ลืมบุญคุณที่คอยหนุนหลังช่วยเหลืออย่างนั้นเหรอฮะ
โอ้ยไม่รู้เรื่องราวนะณตอนนั้น หลังจากเหตุการณ์สงบฉันค่อยเพิ่งมาทำหน้าที่เนี่ย
มีนามว่าอะไร
ฉันชื่อฮาวิ
ฮาวิ
เฮ้ย
จอมโจรฮาวิมาเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ
โดนบังคับหน่อยนึงเนี่ย ก็จะจับฉันนั่งเก้าอี้ไฟฟ้าฉันก็เลยต้องยอมเป็น
ใครกันบังอาจ
โอ้ยมีคนเดียวนั่นแหละคุณที่คุณทำสัญญาด้วย
เผด็จการดีนี่
อืมเฉพาะกับฉันหรือเปล่าหรือกับคนอื่นด้วยฉันก็ไม่รู้เนี่ย
พูดจาเล้าโลมคนอื่น ทำให้คนอื่นยอมจำนนด้วยสิ่งต่างๆนานาที่เขาจะคิดได้
เออขออนุญาตแทรกนะ
ว่าไง
ผบอเล็กไม่รับสายน่ะไม่รู้ว่าเขาน่าจะไม่อยู่ที่
อ้าว
สอนอเซนต์น่ะสักคนเลยน่ะ
แย่จัง
เมื่อกี้ตอนที่เราอยู่สนก็ไม่มีคุณอเล็กใช่ไหม
ใช่ใช่ไม่มีน่ะ
ใช่
อ้าว
เอาละ
ไอ้นี่มาหืม
สัญญาไม่เป็นสัญญา แถมยังให้ฉันขี่ม้าวนไปวนมาหลบหน้าหลบตา นิสัยแย่ชะมัดเลย
โอ้แย่จัง ใช่ฉันคิดว่าแย่เหมือนกัน
แย่แล้วมาเป็นลูกน้องเขาทำไมอ่ะ
อุ้ยไม่ได้เป็นน่ะก็คนละหน่วยน่ะฉันอยู่โรสน่ะเขาอยู่เซนต์เดนิส
ใครคือผู้นำสูงสุดณตอนนี้
จะเอาคนไหนเนี่ยมันมีผบจิมมี่กับ
โอ้ย
คุณอเล็กเนี่ย
วุ่นวายดีนะพวกคนขาว วุ่นวายจังเลยฮะ
นั่นสินะ
ตอนวุ่นวายแย่งแผ่นดินแย่งอำนาจ คานเข้าไปหาฉันที่ป่า ตอนนี้ได้อำนาจแล้วเป็นยังไงแล้ว หลบหน้าหลบตาให้ตายสิ
โอ้ย โถ่เอ้ย ฉันก็ให้เบาะแสได้เท่านี้นั่นแหละด้วยความเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ซื่อตรงในหน้าที่การงานไม่ได้โกหกฉันไม่เจอเขา
โอ้ยแย่จัง ว่าแต่ มีอาหารกับน้ำหรือเปล่าฉันเดินทางมาไกล
ฉันมีแค่ถั่วกระป๋องเนี่ยสนใจไหม
โอ้โห เจ้าหน้าที่ มีดีแค่นี้หรือไงนะให้ตายสิ
โอ้เงินเดือนแค่หกร้อยเหรียญเนี่ยกับเจ้าหน้าที่ต๊อกต่อยเนี่ย
<laughs> สลักฉันเอ่อ หนึ่งสองหกห้า ถึงหรือเปล่า
เจ๋ง แล้วมีอาหารอร่อยอร่อยไหม แบบในทอทีน่ะ
โอ้คนไหนเนี่ย
มีแบบเมนูแบบเปิดพิสดารไหมขอชิมหน่อย
เปิดพิสดารนะ ฉันมีอาหารป่านะเอามาแลกกันไหม
งั้นเอาเรามาแลกกัน
อ๋อได้ได้สลักท่านอะไร เก้า
เก้าหกหนึ่ง
เก้าหนึ่งหกหรือเก้าหกหนึ่ง
เก้าหกหนึ่ง
หมูป่าพิเศษ
เอ้ย
กำลังจะเป็นอะไร ตองเลยนะ
นี่เป็นการทวงสัญญาสั้นๆ เป็นการเตือนเล็กๆน้อยๆ